สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งปีใหม่ไทย แล้วก็ปีใหม่จีนเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ใช่ดวงชงนะ ก็สามารถเลื่อนไปฟังคำทำนายโหราศาสตร์ไทย นาทีที่สี่เป็นต้นไปได้เลยครับ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ตรงกับวันเสาร์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ก็นับว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะครับ เรียกว่าวันตรุษจีน นักกษัตริย์ของปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นี่แหละครับ ก็คือเป็นนักกษัตริย์ของปีมะโรงนะ มะโรงธาตุอะไรนะครับ ก็เป็นมะโรงธาตุไม้นะครับ นี่พอเป็นมะโรงธาตุไม้เนี่ย มะโรงเนี่ยครับตามหลักของโหราศาสตร์จีนนะ เขาก็เรียกว่าเป็นปีชงนะ อ่า ไม่ถูกกับปีจอนะ นี่ปีจอเองนะครับ ก็มีในหลายภาคส่วนไงฮะ มีหลายธาตุนะครับ อย่างปีจอในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็เป็นปีจอธาตุไฟนะ อ่า ปีจอในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นธาตุดิน สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นธาตุทองนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นธาตุน้ำ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นธาตุไม้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นธาตุไฟนะครับนี่เนี่ยปีจอก็มีหลายธาตุแบบนี้นะ ปีจอที่จะต้องระมัดระวังผลกระทบนะครับ มากที่สุดก็คือปีจอในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะ เพราะเป็นเหมือนไม้กับทองนะ เป็นดาวพิฆาตกันอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็จะต้องระมัดระวังหน่อยนะ การระมัดระวังก็คือมีสติให้มากขึ้นนะ ทำบุญมากขึ้น เติมกุศลให้มากขึ้น นะ เวลาจะไปปะทะอะไรกับใครเนี่ยนะครับก็ต้องเบรกเบรกตัวเองไง ก็หลีกเลี่ยงนะครับ ก็เรียกนิ่งไว้สงบไว้อย่างเงี้ยครับ ใช้หลักพุทธนะ ก็คือใช้ศีลห้านี่แหละนะ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนะ ไม่ไปลุกลาม ไม่ไปต่อยตีเนี่ย มันก็ไม่เกิดเรื่องถูกไหม ไม่ไปลักขโมยของนะ พอไม่ไปลักขโมยของใครนะ มันก็ไม่มีเรื่องถูกไหม ไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ย ไม่ไปเอา คนอื่นเขาเข้ามาในชีวิต ไม่เพิ่มเติม อะไรที่เป็นตัวโลภตัวอยากนะ มันก็ไม่เกิดปัญหาเห็นไหมไม่ไปนินทาว่าร้าย ไม่ไปพูดส่อเสียด ไม่ไปเบียดเบียนทางคำพูดอย่างนี้นะครับ อ่า มันก็ไม่ก่อเกิดปัญหาใช่ไหมนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้เท่านั้นเองนะครับ มีสตินะก็คือไม่ดื่มสุราเมรยะมัชฌะเลยนะครับ อ่า ก็มีสตินะ ประคองสติเอาไว้เห็นไหม พอมันมีครบทุกอย่างนี้นะ ต่อให้ปีชงอะไรเข้ามา มันก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ รวมถึงว่า เติมบุญเติมกุศลนะ ไหว้พระตักบาตรสวดมนต์ ไหว้พระตักบาตรสวดมนต์ทำสมาธินะ วนๆไปในลักษณะแบบนี้นะ ถ้าใครกังวลนะ มันก็จะช่วยให้นะครับ เหมือนมีบุญใหม่มาเติมบุญเก่า หนุนนำให้ชะตาชีวิตเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้นะครับ อย่างนักกษัตริย์ที่เป็นปีจอเนี่ย สมมติไฟไปเจอไม้เห็นไหม ไม้มันมาเสริมไฟอยู่แล้วถูกไหม เวลาจะจุดอาหารทำกับข้าวนะ ก่อฟืนอะไรใช้ไม้ก่อเห็นไหมไฟก็ลุกโชติช่วงนะครับ มันก็ยังมีข้อดีไงนะว่าเป็นปีที่ยังเสริมดวงทำให้เฮงได้อย่างเงี้ยนะ ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เนี่ย เป็นจอธาตุดินนะครับก็ถือว่าไม้ทิ่มดินใช่ไหมดินมันก่อเกิด กับไม้เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรมันต้องอลุ่มอร่วยไงนะมันจะไปเถียนเถนตรงอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีให้เขาบ้างนะครับแต่ว่าดินเสริมให้ไม้เนี่ยนะก็มีให้เขาบ้างอย่างเงี้ยนะครับมีความหนักแน่นนะเข้ามาในชะตาชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะฮะนี่ตัวเสริมไม้นะครับเพิ่มอีกตัวนึงก็คือปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าถูกไหมเราเป็นนักษัตริย์ปีจอธาตุน้ำ น้ำเนี่ยเติมไม้เต็มๆอยู่แล้วนะทำให้ไม้เจริญเติบโตทำให้ไม้งอกงามนะก็เรียกว่าทำทานบริจาคทานนะทำการกุศลเนี่ยเสียสละนะอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มีหลายๆอย่างเจริญงอกงามขึ้นได้นะไปเทกระจาดงานเทกระจาดเนี่ยครับมันก็ช่วยให้สบายใจขึ้นมาได้นะอ่านะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีจอก็ไม่ต้องกังวลใจมากนักนะเพราะปกติมันก็ชงกันทุกปีนะครับอ่าเคราะห์เหมือนกันเคราะห์ดวงดาวโหราศาสตร์ไทยมันก็เข้าทุกปีนะอ่าเพราะนั้นนะครับแล้วก็มีวิธีในการทำบุญรับใช่ไหมพอทำบุญรับเนี่ยเดี๋ยวหลายๆอย่างมันก็กลับร้ายกลายเป็นดีให้กับดวงชะตานั่นเองทีนี้นะครับเรามาพูดถึงโหราศาสตร์ไทยกันต่อ ลัคนาราศีพฤษภนะครับจังหวะของมกราคมกุมภาเนี่ยนะก็ยังมองว่าดาวชะตาของตัวเรานะครับ ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับอย่างทั้งมกราเนี่ยเต็มเดือนนะ ดวงชะตาพระศุกร์ของเราได้ตำแหน่งเป็นประถูกไหมอ่าอยู่ในเรื่องของภพปัตตนินะ พอเป็นประเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าบางที แบบเอาใจไปให้คนอื่นเขามากเกินไปนะ แต่ว่าลืมดูแลตัวเองนะครับอ่าก็เลยทำให้ว่าเหมือนจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะจะมีความทุกข์นะครับเกิดขึ้นได้นะถ้าบางครั้งเนี่ยนะครับถ้าไปหึงหวงอะไรกันมากมายเลยนะอ่าก็จะรู้สึกว่าเหมือนคู่ก็ไม่เอานะเหมือนเราแบบตัวเองตัวเองอะไรนะอ้อนนะครับอ้อนคู่อยากจะให้เขาเอาใจใส่ดูแลเรากลับมา คู่แล้วก็เตลิดไปเลยนะ ก็ไม่ได้จะใส่ใจอะไรไม่ได้จะใส่ใจอะไรกลับนะครับมันเป็นช่วงที่จะต้องหันกลับมานะดูแลใจตัวเองนะรวมถึงดูแลของสุขภาพของตัวชาวพฤษภเองด้วยนะครับไม่ต้องไปเอาใจไปฝากไว้กับใครมากนะนะก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองเท่านั้นแหละนะครับเดี๋ยวความแข็งแกร่งดีๆนั้นก็จะโคจรกลับเข้ามานะ นี้พอไปสู่กุมภาเนี่ย นะก็ระมัดระวังในเรื่องของเกณฑ์ในเรื่องว่าเจ็บป่วยมีเกณฑ์การเดินทางเข้าออกโรงพยาบาลได้นะบางทีการเข้าออกโรงพยาบาลไม่จำเป็นตัวเราต้องเจ็บป่วยอย่างเดียวนะบางทีพาคนรอบข้างนะคนรอบตัวนะครับไปโรงพยาบาลเนี่ยไปหาหมอไปพบแพทย์เนี่ยได้นะเช่นบางทีมีเกณฑ์ในเรื่องของ ลูกๆหลานๆนะครับลูกน้องสัตว์เลี้ยงอะไรนะ เจ็บป่วยไปโรงพยาบาลนะฮะเราก็ไปด้วยนะเราก็ไปทุกข์กับเขาด้วยนะเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่านะเป็นการแก้เคราะห์แก้เคล็ดไปนะที่ตัวเองจะเจ็บป่วยอะไรนะครับมีเรื่องเคราะห์เข้ามาทั้นบุญในลักษณะของการเสริมนะมกรากุมภานะครับอ่าก็เรียกว่า ทำเกี่ยวกับพวกยานะครับเวชภัณฑ์ต่างๆนะเพื่อเสริมนะครับความแข็งแรงหรือว่ากำจัดโรคภัยอะไรต่างๆนะครับให้กับตัวเองนะพอเวลาทำเวชภัณฑ์ยาเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ท่านก็จะได้ ใช้นะครับอของที่เราใช้เนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับเรื่องดีๆนะเติมบุญเติมกุศลนั้นให้กับดวงชะตาของตัวเราขึ้นมานั่นเองนะครับ การเงินนะ ในส่วนจังหวะของมกราคมกุมภานะครับยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่า มันจะมีรั่วออกไหลออกหน่อยนะช่วงของเดือนมกราแต่ว่าไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะจนน่ากังวลไม่ได้เยอะจนคิดว่ามันจะหากลับมาไม่ได้หรอกนะครับเขาเรียกว่าหาได้นะหามาได้แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับอพอเข้าไปสู่กุมภาพันธ์เนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นนะค่อยๆมีในเรื่องของการเงินต่างๆที่มันค่อยๆฟื้นขึ้นดีขึ้นนะครับเพราะถือว่ามกรานะจะเป็นช่วงจังหวะของการเริ่มต้นที่จะลงทุนนะครับแต่ลงทุนเบาๆนะอ่าเดี๋ยวผลประโยชน์ต่างๆที่เราคาดคิดไว้เนี่ยนะครับมันก็จะหวนกลับมานะย้อนคืนกลับมานะครับอ่าทีนี้มกรากุมภาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอ่าความขัดแย้งในเรื่องของความคิดอ่าบางที มีปัญหากันเกิดขึ้นได้นะครับกับคนในครอบครัวนะกับญาติพี่น้องนะกับคนใกล้ตัวนะฮะบางทีแบบตัวเราเนี่ยเหมือนแบบนะเหมือนคนไม่ได้กินกาแฟวิญญาณออกจากร่างนะเวลา พลังงานมาไม่เต็มพลังงานมาไม่พร้อมนะบางทีคิดอะไรตกตกหล่นขาดขาดอย่างเงี้ย นะครับจนทำให้ว่าแบบมีปัญหานะครับความหงุดหงิดกับสิ่งรอบตัวกับสิ่งรอบข้างเข้ามานะก็เตือนเอาไว้หน่อยนะครับให้ ดูแลใจตัวเองดีๆนะครับจะได้มีความแข็งแกร่งนั้นย้อนกลับเข้ามาให้กับตัวเราเองด้วยนะ มาดูเรื่องงานนะครับมางานนะครับในส่วนของมกราเนี่ยนะครับมกรากุมภาเนี่ยนะ บางครั้งเนี่ยนะพอดาวเราเสียใช่ไหมดาวเราไม่เต็มที่นะเวลาทำอะไรเนี่ยในบางครั้งมันจะมีข้อผิดพลาดนะเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับให้กลับไปแก้ไขนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของข้อผิดพลาดจนทำงานแล้วนะต้องส่งแล้วส่งอีกส่งแล้วส่งอีกเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการโดนหัวหน้างานน่ะตำหนิเรานะตำหนิเราได้เบาๆนะครับในส่วนจังหวะนี้นะก็จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่า ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะอย่าเพิ่งน้อยใจแบบโดนหัวหน้าตำหนิแล้วโอ้โหน้อยใจอยากจะออกอยากจะออกเลยก็มันจะมีแวบเข้ามาแหละนะแต่ก็อย่าเพิ่งแบบออกไปซะทีเดียวนะเพราะมองว่า ดาวของดวงชะตาโดยภาพรวมเนี่ยที่ยังมีดาวมฤตยูนะครับโคจรทับลักษณ์ดวงชะตาของเราอยู่ในระยะเวลายาวๆเนี่ยนะ เวลาทำอะไรเนี่ยนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะแถมจังหวะเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีนะอของดวงชะตาที่จะแบบตัดสินใจอออกเลยอะไรอย่างนี้นะแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ไปหางานใหม่นะไอ้ตรงนั้นนะครับยังไม่โดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะเพราะดาวมีช่วงจังหวะขัดนิดหน่อยเองนะไม่ได้ยาวนานอะไรนะครับมาสั้นๆบางคนก็แอบใจร้อนไงฉุกคิดเลยเอ๊ะถ้าดาวจังหวะการงานของเราไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยดีอะไรสักเท่าไหร่นี่นะมันจะกลับไปดีเต็มที่บริบูรณ์ดีเต็มที่เมื่อไหร่นู่นนะก็ต้องรอนู่นนะครับผลัดเปลี่ยนของวันปีใหม่ไทยนะช่วงสงกรานต์ไปนะครับหลายๆอย่างมันก็จะเริ่มกลับมาฟื้นขึ้นนะคะแข็งแกร่งขึ้นดีขึ้นในหลายๆองค์ประกอบนะเพราะฉะนั้นมกราคมกุมภานี้เตือนนะครับใจเย็นๆในเรื่องของหน้าที่กันทีนี้นะครับให้บางคนแคร์ความรู้สึกมากเลยนะว่าถ้าเรามีปัญหากับนายเนี่ยนะโอ้โหอยู่ยากและเริ่มอยู่ยากแล้วใช่ไหมไม่ต้องกังวลใจไปขนาดนั้นนะครับเพราะในช่วงที่มีปัญหาเช่นเดียวกันถึงบอกมันช่วงสั้นไงอ่าพอเข้าสู่วาเลนไทน์ไปเป็นต้นไปนี่นะครับความสุขนะการเจรจาที่มันจะกลับขึ้นมาคืนดีกันได้เนี่ยระหว่างเรากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับระหว่างเรากับหัวหน้างานเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมานะเพราะฉะนั้นเราแค่อย่าไปต่อล้อต่อเถียงนะ ทำตัวดีๆเอาไว้นะครับเดี๋ยวหลายๆอย่างมันก็ฟื้นกลับมาแล้วนะเป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะครับรวมถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรด้วยนะครับความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาสมมติทะเลาะกันโกรธกันงอนกันนะต้องการที่พึ่งในช่วงแรกๆมกราคมกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะเป็นต้นไปเลยเนี่ยนะครับกลางๆเดือนเป็นต้นไปนะครับพอได้มาไปเที่ยวด้วยกันนะสมมติมีเกณฑ์ไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะเดินทางไปต่างประเทศไหมมีนะเดินทางไกลไปเที่ยวต่างจังหวัดไหมมีนะ คนที่เกิดในช่วงของลัคนาพฤษภนะครับก็จะเหมือนได้ความรักดีๆนะครับกลับเข้ามานะเพราะฉะนั้นเนี่ยร้ายครึ่งแรกดีครึ่งหลังนะทั้งเรื่องรักเรื่องนายนะครับ ก็จะเป็นความสดใสสดชื่นนั้นหวนกลับเข้ามานะครับแถมยังมีเกณฑ์ที่ดีๆในอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะก็คือในเรื่องของ การมีความโชคดีนะครับจากทางการเงินเนี่ยนะมีโชคลาภนะครับมีตัวฟลุกมีเกณฑ์ฟลุกดีๆเข้ามานี่ก็อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละบุคคลและนะครับว่าจะมากจะน้อยนะครับ จะได้ไหมจะหรือจะไม่ได้นะครับแต่มีเกณฑ์เข้ามานะบางทีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ได้โชคจากพอทำบุญปุ๊บใช่ไหมสมาธิดีด้วยนะได้โชคจากฝันนะเทวดามาให้เลขโชคดีอะไรเงี้ยนะครับก็จะทำให้พฤษภนะครับมีโอกาสทองมีโอกาสดีๆนั้นหวนกลับเข้ามาในชะตาชีวิตนั่นเอง สุขภาพต่างๆด้วยนะที่ไม่ที่เคยเสื่อมถอยที่เคยไม่ดีไปนะครับพอใจมันดีปุ๊บสุขภาพมันก็กลับมาดีขึ้นใช่ไหมใจควบคุมกายไงนะเพราะฉะนั้นถ้าใจเราแข็งแกร่งทุกอย่างมันก็กลับมาฟื้นขึ้นดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นสุขภาพก็จะเริ่มดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทุกๆพระองค์รวมถึงเทวดาประจำนพเคราะห์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ